ช่างคาดหวังอะไรมั่ง
ไม่เครื่องมันก็แรงแต่คนขับแม่งขับไม่ได้เรื่องเดี๋ยวดู
อ๋อก็เดี๋ยวช่าง
ก็เลยว่าจะขับโชว์
รุ่นช่างขับ
อ๋อ เข้าแล้วค่ะโชว์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหามีความรุนแรงไปในทาง 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กาฬสินธุ์อีกเช่นเคยอยู่โกดังอาจารย์จอหรือว่าจ็อกกี้
คุณมากาฬสินธุ์คุณต้องเว่าอีสานค่ะ
กาฬสินธุ์ ฮะ
คุณมากาฬสินธุ์คุณต้องเว่าอีสานจ้ะเนาะ
พูดไม่ได้ครับมันเจ็บกกลิ้น
โอ้ยกูอยากสิถีบมึงเนี่ย
โอ้ถีบหน้า ถีบปาก
เล่นเองตบเอง
ช่วงนี้ก็คือช่วงที่เติมนะครับเติมอยู่ไม่ใช่เติมน้ำมันหรือเติมซีซีเติมอะไรนะ มันเติมอยู่
<laughs>
ตอนนี้ เดี๋ยวเรารวมกันแล้วคือเช็ดรถทุกอย่างแล้ว
คืนนี้ต้องออกแล้ว
คืนนี้ต้องเช้านี้
เช้านี้ต้องออกแล้ว
คืนนี้ปล่อยสำมะเลเมาไปก่อนคืนนี้ไอ้เช้านี้เราต้องออกแล้วก็คือใครอยากแดกคันไหนจิ้มมาเลยครับมีเวทให้เลือกเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้รถหนักจิ้มเข้ามาเลย สีเขียวตึกเป็ดอันนี้มังกรกาฬสินธุ์สื่อมันสื่อว่าอันชันละ อันนี้วิกเตอร์อันนี้ก็น่าจะหนักอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนอันนี้โอ้ยเนี่ยราดนมกินได้เลยนะครับใครเห็นทิ้งเข้าไปเลยซื้อนมไปฉีดใส่แล้วกินเลย อันนี้จะอีกคนละค่ายแต่ว่าหัวใจดวงเดียวกันก็คืออยู่ออฟชอยแหละแต่น้องเป็นพวกเพื่อนๆกันเข้ามาอยู่ด้วยกัน
อ่า ก็เหรอใช่
อันนี้แลมโบ้อีสานมาท่าน
เออ
ไอ้ที่ปัญหาเยอะๆจักมันปัญหาหลายแท้
คืออย่าง อ๋อ
มันไส้ไอ้นี่สุดเลยเนี่ย
เพราะมึงแพ้เขาใช่ไหม
เจ้าของรถไม่อยู่ด้วย
ใช่ไอ้เจ้าของรถไม่อยู่ด้วยเดี๋ยวลื้อแม่งเลย
ไม่อยู่ใช่ไหม
ใครที่ว่าแรงๆนะครับที่ทิปหมูหันที่ว่าตัวเองจี๊ดจี๊ดจวดจวดมั่นใจเนี่ย ทิมเข้ามาเลยเนี่ย
น้ำหนักด้วยน้ำหนักด้วยขอน้ำหนักด้วยหน่อย
น้ำหนัก
100 ขึ้น
100รวมรถแล้วก็น่าจะมี160ได้140ได้นะครับ
อ่า
ไม่เกิน160แน่นอนทั้งคนทั้งรถ งั้นเดี๋ยวมีพิจิตรมาเสิร์ฟ2คัน ไอ้พวกนี้ไม่เราจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าเราสบายเรากินสบายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวคนเขมรครับ อันนี้เจ้าของรถเป็นเขมร
อ๋อ
อันนี้มาจากพิจิตรน้องมาขี่รถเล่นด้วยก็คือทริปหมูหันทริปประจำปีที่นี่ น่าจะเป็นปีแล้วแหละปีที่แล้วไม่ได้กิน
สวัสดีค่ะพักโฆษณาสักครู่นะคะ และไซก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ แอดไปเลยนะคะ THE36 นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องมีแอดด้วยนะคะ ศูนย์รวมครบวงจรนะคะ มีให้คุณเลือกมากกว่า 1,000 รายการ เล่นง่าย ได้เงินไม่ยากนะคะ และการเงินมั่นคงนะ ปลอดภัย 100% นะคะ ฝากถอนด้วยระบบออโต้ไม่มีขั้นต่ำนะคะ เปิดบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ คืนยอดเสีย 3% นะคะ สูงสุด 1,000 บาท แนะนำเพื่อนนะคะ แล้วคุณมีสิทธิ์หมุนวงล้อฟรี มีทุกอย่างครบวงจรนะคะ อย่าลืมแอดไปนะคะ
เป็นไงช่างเปิ้ลเปลี่ยนนมหนูให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยช่างปั้นคือใครเนี่ย
ช่างเปิ้ลก็เมียช่างเอกแต่ไม่ใช่เริ่มจะไม่ใช่เอกนนท์ละทุกวันนี้ก็คือรถที่ทำกันแรงๆอ่ะ
อ๋อ ก็คือลูกกับเมีย
ใช่มีช่างพี
ทุกคนจะรู้
กับช่างเปิ้ลแม่กับลูกทำนะครับ
เออ
ไอเอกมันมีแต่ชื่อ
เฮ้อพี่เอกทำอะไรนะ
โทรศัพท์ number one เลยเนี่ยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูตอนเช้าเลย
เออ
ว่ารถสีร้ายปันใดนะ ไปเบิ่งตอนเช้าเนาะโอเคเนาะไป
อ๋อ
let's go ช่างคาดหวังอะไรมั่ง
ไม่เครื่องมันก็แรงแต่คนขับแม่งขับไม่ได้เรื่องเดี๋ยวดู
อ๋อ ก็เดี๋ยวช่าง
ก็เลยว่าจะขับโชว์
รุ่นช่างขับ
อ๋อ เข้ามาขับโชว์
เครื่องก็แรง
แต่ถ้าช่างขับแล้วมันวอดเหมือนคนเจ้าของรถนี่ก็คือเสียหน้าเลยนะ
ไอ้นี่มันเครื่องรู้ใจอยู่แล้ว
ปิดร้าน
ปิดร้านเลยนะ
ไม่ไอ้เครื่องตัวนี้มันเครื่องรู้ใจอยู่แล้ว
พอต่อโซ่ก็ตัด นมหนูก็เปลี่ยน
เออ
ยางก็เติม
เออ
เหลือเซตบู
คนขี่ก็เปลี่ยน
เออ
เข็นรถนะ
กระตุกทีเดียวติด
ไม่เข็นดิโอ้โห เข็น
อันนี้ก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับทุกคนก็ไปรออีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งรออีกที่หนึ่งอันนี้ชุดเราออกมาก่อน รออุดรมานะครับ ก็มี X Max เดี๋ยวไปอีกปั๊มรออยู่อีกปั๊มมันเป็นทริปหมูหันไม่ใหญ่นะครับแต่รถเยอะอยู่ ว่าน แล้วแดกพี่ได้ไหม ฮะ ทำไมอ่ะ มึงไม่มั่นใจรถมึงเลยเหรอ ฮะ เพิ่งประกอบเสร็จมึงอย่าอ้างดิ อาชีพมันยังมั่นใจอาชีพรถแดกรถพี่ได้ไหม แดกมาแล้วด้วย
เมื่อกี้ช่างหญิงเขาทำไปแล้วนะพี่
ให้เร็วแล้วใช่ไหม
เขากินหมดทุกคันเลยอ่ะเมื่อกี้
เหรอ
โดดนอนด้วย
แล้วอาชีพอ่ะ
อาชีขี่ช้าอาชีรอพี่เมย์อยู่
อ๋อรอ
ร
แดกอย่างเดียวเลย
อคนขับตัวจริง
ดูหน้านะดูนะ มันเนี่ย รถเป็นไรอะ
ฮะ
รถเป็นไง
กำลังดี
ดีแล้วใช่ไหม กำลังดี
อ่อน
กำลังดี
เย้ ถ่ายผมอีกแล้ว
ชาติจะกินพี่ได้ไหม กินพี่ได้ไหม
ดูกันตอนปลายเส้น
ปลายเส้นเหรอไม่มีเส้น
ตอนนี้ยังไม่รู้เลย
อันนี้สไลด์มาอีกแล้วก็เดี๋ยวเอามาลงเรื่อยๆมารวมเรื่อยๆนะถ้าตำรวจไม่มาก่อน อันนี้น่าจะเป็นค่าย น้องที่กาฬสินธุ์อีกเหมือนเดิมแหละนัตตี้ ดูแลดีที่นี่ ส้มขี้กากอุดรมาแล้วสัวขี้กากอุดร ไม่ตื่นสวยแท้ ฮะสายยัน <laughs> วายรอบ ส้มขี้กากอุดร เปิดดิเปิดดิเปิดตูดดิครับสวัสดีครับเปิดเลยเปิดเลยครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะตำรวจทุกคนนี่ นี่ทะเบียน อันนี้น้ำท่อมจับได้ พวกนี้ขนสิ่งเสพติด เปิดดิ เปิด นี่ มันเอามาทำไมวะเนี่ย นี่ภาระเหรอ หายังสรุปหายัง ยังไม่หาอีกเจ้าคุณปู่ แสดงว่าวันนี้ก็ขี่ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดู สวัสดีครับ มันจะแดกพี่ได้สักคันไหมเนี่ยพวกเองอะ
ง่ายมาก
ฮะ
ง่ายมาก
พี่ลิศอะ ไปซื้อนมเซเว่นให้พี่หน่อยดิ ซื้อนมในเซเว่นพี่หน่อยนมเป็นหลอดอะ นมข้นอะ ลาดรถพวกมึงไง กินได้เลย
อร่อย
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมที่เข้ามาใน งานอะไรนะวันนี้
เขียดหัน
งานเขียดหันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนาข้าวเราต้องกินเขียดกินกบครับ
ประหยัด
หมูมันเป็นขี้กระตือกช่วงนี้
หมูแพง พวกขอนแก่นมาแล้วครับโคตรเถ้าแก่น้อย สจไม่มาสจให้สุพรีมมาแทนใช่ไหม ไหนโทรอ่ะ เพิ่งตื่นไง เพิ่งตื่นไง แต่พวกนี้มาสายนี่ต้องทำโทษว่ะ แม่ หมันไส้
ถ้าแซงอย่าลืม
ถ้าแซงอย่าลืมโบกมือด้วย
เราไม่ได้มาแว้นนะก็คือเป็นทริปเป็นไปกินหมูหันอยากจะไปกินหมูหันกัน
ไม่ได้มาแว้น ก็เอารถฉันไปเที่ยวไงฉันจะไปเที่ยวเฉยๆแค่นั้นแหละ
อ๋อ เฟอร์รารี่ไปได้
ไปได้
อีหางก็ต้องไปได้
ไปได้เหมือนกัน
อ๋อ
ฉันเสียภาษีด้วย
โอเค โอเค
ฉันเสียภาษีด้วย
โอเค
เดี๋ยวไปจอดเติมบัวขาวทีเดียวไง
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ตอนนี้ก็คือ รถของเจ้ากี้พังเรียบร้อยแล้ว ช่าง service มาอยู่ไม่รู้ว่าจะยกขึ้นหรือว่า ขี่มา
น่าจะยก
น่าจะยก ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่นี่
อันนี้ใคร อันนี้ฟุกเนี่ย
ใช่ใช่ รถจ๊อกพังอ่ะ รถจ๊อกพัง รถจ๊อกพังเอาขึ้นยัง
ยก
เอาใครเป็นคนบอกให้มาก่อนทั้งนั้น
เอา
ก็บอกอยู่ว่ารถจ๊อกฟังจอดรออยู่นั่นแหละ
เอา
พี่นึกว่าพี่เห็นรถแล้ว
แล้วช่างอยู่ไหน
ช่างเป็นคนยกขึ้นอยู่ข้างหลังที่เราจอดรอ
อ๋อโอเค เอาขึ้นสไลด์ใช่ไหม เต้นสาย
เพื่อนจะไปไหน
จะไปเอาน้ำมันแล้วก็ไปเอา
ไม่เหลาเหรอ
เติมเหมือนกัน
ใช่ชุดพี่เหลาเขาทำรถอยู่ จอดทำรถอ่ะ
แล้วพวกพี่
คันส้มเหรอ
ไอ้เหลาเลยเหลา
ส้มสม
เพื่อน
ปลาไปแย่มันแย่มันตามมันก็หายไปเลย
เพื่อนตั้งแต่ที่
ไอ้เหลา
เราเล่นไปด้วยกันแล้วเสียงมันวีดขึ้นเลยเสียงรถจ๊อกมันวีดเลย
น้ำแห้งอ่ะ
มัน
ไอ้อ้วนเอาเรื่องนะเนี่ย
ก็นี่น้ำดันเต็มนี่เลย
ขากูเปียก
ไอ้เหี้ยถ้าไม่นอนไม่หนี
คันนั้นเลย
ไอ้มึงขี่มาทำ
ไม่นอนหนีไม่ได้นะ
ก็ผมตีคู่กันไป
รถแรงดีมาก
ฉากที่เราเล่น
พี่ก็ดูน้ำหนักตัว
แล้วเต้นได้ยินเสียง
เท่าไหร่อ่ะนี่ถอดหมวกแล้ว
ไม่
เอ็กแม็กมาเล่นที่เสียบขึ้นมา
ไม่เต้นไปบอกแล้วเต้นไปบอกแล้วเต้นไปบอกแล้วเต้นบอกว่าพี่ถ้าพี่จะเล่น
ตอนพวกมึงอยู่ข้างหน้าพวกกูอยู่
ผมขอร้องว่า
เอ็กแม็กอ่ะ
ปิดหลังให้ผม
ทุกคนเอ็กแม็กอ่ะอย่าไปใกล้
ไม่ผมไปบอกแล้วพี่ผมบอกว่าถ้าพี่จะเล่นพี่เล่นข้างหลังหรือข้างหน้าผมก็ได้เพราะผมกลัวมันพัน
ถ้าเห็นมันอยู่ขวาปุ๊บไม่ต้องไปเลยเข้าใจไหมเพราะไม่รู้ว่ามันจะหุบเข้าเมื่อไหร่มันจะหุบออกเมื่อไหร่เราเร็วกว่ามันเราจะไปทิ่มมันเอาไม่ต้องไปใกล้มันเลย ถ้าคุยได้ก็บอกให้มันไปก่อนเลย
เร็วกว่าเขาเหรอเนี่ย ขับเร็วกว่าเขาเหรอเนี่ย
เอ้ยชี้
รถพิจิตรแรงหรือเปล่ารถพิจิตร
กล้องดิ
น้องยีราฟวิ่งโคตรดี
ไหน
ยกทำไมตอนที่พี่แซงขึ้นมาแล้วนะมันเป็นหลุม
โอ้โห
โอ้โหหลุมเยอะเลย
คนเลนขวาย
กไม่เท่าไหร่อาชีลุกขึ้นปุ๊บอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
และนี่พี่อยู่นี่
ปล่อยมือเลยอ่ะ
ไอ้เจ้าอยู่นี่
เออ
เขาว่าเว้ย
ก็ผมมันเดือดเดือด
เดือดไปโอ๊ยบักฮามไง
โดดนู่นอ่ะมันเลย
มันเป็น
รอบมันเลย
มันเป็นพื้นอย่างนี้แหละแต่เป็นหลุมไงมองไม่เห็นอ่ะ
ใช่
ถ้าไม่มีการสะบัดนะไปเลยอ่ะส่วนนั้นอ่ะ
มันมองไกลๆอ่ะมันเห็นดำๆเว้ยโอ้ยเหี้ยบอกมาใกล้ๆเย็ดแม่อวกาศไอ้สัสพี่ครับมีใครติดลูกสูบมาไหมพี่
เฮ้ยเซียน
เดี๋ยวไปดู
ไม่ได้หรอกมึงเชื่อกู
ไปดูก่อนเงียบเลยเหรอ
รถมันอ่ะมันวีดก่อน
น้ำดันเต็มหน้าพี่แล้วตอนรอบแรกที่เองนำไปอ่ะ
มันดันมันมีปัญหาเรื่องดันตอนแรกใช่ไหมปั๊มตีแน่นอนเลยใช่
ใช่รถมันดันก่อน
เปลี่ยนหม้อน้ำอ่ะ
รถมันอ่ะแรงก่อนพัง แต่แรงจัดเลย
เนี่ยแกะไว้ก่อนแกะอันนี้ออกก่อนดิ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
ก็เดี๋ยวไขฝั่งนี้ด้วยนะ
เกียร์มันเข้าไม่ได้แต่ไม่หลุด
น่าจะเติมน้ำมัน
ยอมกันบ้างก็ได้
ชมพู่ก็นี่ชมพู่ก็จะมากับ
ไม่พังนะ ไม่พังแต่ยกขึ้นเพราะว่า
แบตหมด ให้ลูกน้องพี่แจ็คไปล่วงหน้าก่อนไปชาร์จไว้ก่อน
อ๋อ ขากลับก็
แบตมีลูกเดียวทำไงได้
ก็บอกให้ซื้อสำรองไม่ซื้อเมื่อวานบอกให้เตรียมไม่เตรียม
คำชะอี ตอนนี้เราก็ได้เข้าเขตคำชะอีแล้ว
ไม่แว้นนะคะ ก็ขับชิวๆกัน
ตอนนี้ก็คือมาถึงแล้วนะครับทุกคนแต่ฝนตกรถสไลด์อะไรทุกคนก็ถึงแล้วแต่ตรงนี้ฝนตก อยู่ริมแม่น้ำโขง
ความหมายของคำว่าหมูหันก็คือที่นี่เขาเรื่องลือ
มี ใช่หมูหันตัวเลย
อ๋อ
ย่างรอเราเลยสั่งไว้แล้วเราก็ได้กิน อันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนทุกคนคือหลบฝนกันหมดแล้วอยู่ในซุ้มหมดแล้ว รถที่ไม่มีรถตู้อย่างเราก็เปียก
โอ้โห
ของแท้ต้องไม่เปียกน้ำ
อันนี้ก็คือมาถึงเลยถึงที่แล้วอ๋อ
ใช่ หมูหันอันนี้เราเอามาส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็คือจบทริปเลย
โต๊ะละ2ตัวแต่หั่นมาจานละครึ่งตัว
อ๋อสั่งมากี่
โต๊ะหนึ่งจะ6 จาน
สั่งมากี่ตัว10
10
โอ้โหจัดเต็มจัดหนักอืม
ก็อยู่กันทุกซุ้มอ่ะ กินกันทุกคนใครอิสลามก็คือไม่ได้กินนะครับหมู
<laughs>
ทริปหมูหัน
ถ้าใครอิสลามก็คือเขาไม่มาทริปนี้อยู่แล้ว เออ
<laughs> ทำไมอ่ะเพราะมันมีหมูอ่ะ
อ่าใช่มันเป็นหมูหัน
เดี๋ยวจะป้อน
นี่ล่ะหมูอันนี้หมูหันอันนี้ตัวละหลาย หลายร้านก็ไม่ขายนะเนี่ยตัวเนี้ย
มากๆอ่ะชิมดู
ใช่เหรอ
หือไหม
อืม
นั่นน่ะกรอบอีกแล้ว
กอง
โอ้ยเลียเรียบเรียบเรียบืเรียบเรียบเรียบ
อ ม
อ่ะงั้นเธอกินกับลูก
อันนี้คือจบงานเลยเหรอ
ฮะ
จบงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็กินข้าวเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ
จะมีไปไหนต่อไหม เพราะฝนตกใช่ไหม
เดี๋ยวเสนอให้
อืม
ตอนนี้เราก็ได้พักกินข้าวแล้วเปลี่ยนกางเกงแล้วว่าจะเล่นน้ำไม่กล้าลงหรอก ก็ทริปนี้ก็คือทริปหมูหัน ก็คือขี่รถ มากินหมูหันกินข้าวแล้วก็กลับ แต่ก็ไกลนะ พิจิตรเองยังมานะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมกับ น้องวิริยาทำคลิปต่อไปที่นี่แม่น้ำโขง แม่โขงปักเล็ก ผมไม่ใช่คนเขมรนะแต่อยู่ลำพูกาตั้งแต่เด็กๆ